ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับกระเป๋า กระเป๋าเลย แต่ขี้เกียจอะวันนี้ดึกแล้วอะ ถ้าต้องหาที่ทำความสะอาดคือยุ่งยากอะ ไม่ได้นะ ถ้ากระเป๋าเลอะอะต้องทำความสะอาดทันที ไม่งั้นน่ะมันจะติดเป็นคราบ อยู่ทนอยู่ทานจนเธอเสียใจเลยนะ ไม่ขนาดนั้นหรอก ปกติมันก็แค่แบบ เลอะไปเดี๋ยวก็ทำความสะอาดได้ มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก ไปนอนเถอะเธอ ดึกแล้ว แล้วไม่ทำความสะอาดทันทีอะแทนที่มันจะออกง่ายเหมือนตอนที่เพิ่งติดใหม่ๆ มันจะติดทนติดทานบนกระเป๋าจนแทบจะแบบ เสียใจไปเลยจ้ะ เพราะว่าล่าสุดเลยเสื้อผ้าลอกใส่แล้วฉันก็ปล่อยทิ้งไว้ 2-3 วัน กว่าจะได้ทำความสะอาดก็คือณตอนนี้ก็คือติดแน่นทนทานเลยจ้ะ ไม่สามารถเอาออกได้สปาอย่างเดียวความเชื่อผิดๆยังมีอีกเยอะติดตามไว้นะ